มึงจะหยุดเฮียหรือยังอีแก่ เลิกตามกูสักทีฮะ มึงจะหยุดยัง เมื่อตัวละครในนิยายที่เธอเขียนกลับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ แล้วดันเป็นนิยายปีศาจที่ไม่ยอมให้เธอหยุดเขียน เรื่องราวความหลอนและการตามล่าของผีอีแก่นี่จึงเริ่มขึ้น แนะนำหนังแก่กับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเอมม่านักเขียนนิยายผู้โด่งดังจากการเขียนเรื่องสยองขวัญที่ไม่มีใครรู้ว่าจริง ๆ แล้ว เรื่องที่เธอเขียนมาทั้งหมดไม่ใช่จินตนาการที่เธอคิดไปเอง เธอไม่ได้เป็นโรคจิตนี่ต่างหากเป็นโรคจิต แต่เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับเธอเมื่อสมัยวัยรุ่น โดย Marianne จะมาเข้าฝันเอมม่าในทุกๆคืนทำให้เธอฝันร้าย จนในที่สุดเอมม่าก็ปิ๊งไอเดียว่าควรนำเรื่องนี้มาเขียนหนังสือ เออ เก๋เนาะขอบคุณผีอีแก่ที่มาเข้าฝันจนทำให้กูมีทุกวันนี้ แต่เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ในระหว่างที่เธอกำลังโปรโมทหนังสือภาคปิดฉากเกี่ยวกับ Marianne ที่บ้านเกิดของเธอ เมื่อแคโรไลน์เพื่อนในสมัยเรียนของเธอมาที่งานเปิดตัวหนังสือ และเริ่มมีท่าทีแปลกๆ พร้อมกับมอบสิ่งของที่เหมือนกับในนิยายที่เธอเขียนเป๊ะ นั่นก็คือเครื่องรางปีศาจซึ่งมีลักษณะเป็นถุงหนังมัดด้วยเส้นผม และมีฟันเน่าๆอยู่ในถุง มีเลือดและน้ำลายติดอย่างสยดสยองทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ เป็นเรื่องของการค้นหาความจริง ว่าอีแก่นี่เป็นใครและต้องการอะไร มึงจะหยุดเฮียหรือยังอีแก่ฮะ มึงจะเอาไงมาเอาแหละและยายแก่นี่ก็คือน่ากลัวมาก โดนสิงไงแค่เห็นแค่นี้ก็หลอนแล้ว ใครที่ชอบดูหนังผีบรรยากาศหลอนๆจังหวะตุ้งแช่เนี่ยอย่าลืมไปดูกันนะแหละ